บรรยากาศเช้านี้โอ้โห ดอกไม้เราสวยงามฮะ เนี่ย สีขาวๆสวยๆนะ ยังมีสีม่วงแซมอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่า สวยงามฮะนะ เนี่ยดู ยามเช้าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งกลางวันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แต่กลางคืนไม่มีให้ชมนะเพราะว่าเขาร่วงหมดนะเขาก็จะบานเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นเอง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้ามาก็เนี่ยแหละ กาแฟสักแก้วก็อยู่ในสวน ชื่นชม ผลงานของเราเอง มีความสุขอยู่คนเดียว <laughs> ก็แบ่งปันกันด้วยฮะนะใครที่เข้ามาชม คลิปของน้าเล็กก็เนี่ยแหละ ได้แบ่งปันความสุขกับ ดอกไม้สวยๆที่น้าเล็กถ่ายให้ชมกัน ต้อยติ่งฝรั่ง ก็ ที่นี่มีอยู่สามสีนะมีอยู่ สีขาวสีม่วงสีชมพูนะ แต่ตอนนี้ที่มีให้เห็นก็มีอยู่สองสี คือสีขาวกับสีม่วง ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ สวยงามโดดเด่นนะ หลายที่รีสอร์ทหลายที่หรือว่าร้านกาแฟบางที่ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะว่า ดอกเขาพลูสวยมากๆนะ แม้จะบานวันเดียวแต่ว่าที่สำคัญคือมันบานตอนกลางวัน บานในตอนที่คนกำลัง เดินมาชื่นชมมาเที่ยวมา เดินผ่านเนี่ย มันจะเห็นสีแบบโดดเด่นมากๆเลย นี่แหละบางทีเรา รู้จักเอาจุดเด่นของ ไม้แต่ละอย่างมาใช้ประโยชน์เนี่ย มันก็ทำให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะ บางทีเรามีเยอะแต่ว่า ไม่รู้จักวิธีการจัดสวนไม่รู้วิธีการโชว์เนี่ย มันก็ไร้ประโยชน์นะ ครับเช้านี้นะเลยก็มุมกาแฟดีๆมีสาระก็มาแบ่งปันกันนะ วันนี้พามาที่ ต้นต้อยติ่งเนี่ย เราเห็นไหมต้อยติ่งเนี่ย เป็นไม้ที่บานวันเดียวแต่สวยงามนะบานวันเดียวแต่สวยงามโดดเด่นดอกพลูนะ มองเห็น ไกลๆก็ยังเห็นนะสวยงามฮะ เพราะฉะนั้น เขาแม้จะบานวันเดียวเขายังมีความสวยงามให้โชว์ ก็เหมือนคนเรา ต้องรู้จักเอาจุดเด่นของตัวเองมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แม้จะเพียงน้อยนิดนะแต่เรา สร้างให้มันเด่นขึ้นมาโดดเด่นขึ้นมา ให้มันต้องตาต้องใจคนเนี่ย มันก็ ถือว่าใช้ได้นะ เพราะนั้น อย่าไปดูถูกอย่าไปดูหมิ่นความสามารถของตัวเอง บางคนบอกว่าเอ๊ะ ตัวเองทำเป็นแค่นั้นเองทำเป็นแค่นี้เอง คำว่าแค่นั้น แสดงว่าเราดูถูกตัวเองเราไม่ได้ศรัทธาตัวเองเลย เป็นเพียงน้อยนิด แต่ขอให้เจ๋งจริงเก่งจริงและพัฒนาตัวเองให้ ก้าวหน้าขึ้น แล้วงัดเอาความโดดเด่นความสามารถที่มี ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รับรองว่า ประสบความสำเร็จแน่นอนฮะนะ มันไม่เหมือนกับว่า หลายๆคนนะ มีความสามารถหลายอย่าง แต่ใช้ไม่ถูกที่มันก็ไร้ประโยชน์ เรามีความสามารถเพียงอย่างเดียวนะ แล้วโชว์ความโดดเด่นสร้างให้มัน ผลงานขึ้นมาเนี่ย ผลงานต้องตาต้องใจสำหรับคนที่ได้พบได้เห็นหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้างาน นั่นแหละครับคือ ผลงานของเรา เพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ความสามารถน้อย อย่าอย่าดูถูกตัวเองอย่าดูหมิ่นตัวเอง จงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง นะ แล้วโชว์มันออกมางัดมันออกมา รับรองว่า ประสบความสำเร็จแน่นอนครับผมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะก็แบ่งปันกันหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่บอกว่า มีความรู้น้อยหรือว่ามีความสามารถน้อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กใน Channel สวัสดีครับ